ผักชนิดไหนมากที่สุดตกรอบ ผักชนิดไหนน้อยที่สุดตกรอบ
อ้าวใครรักแม่ยกมือขึ้น ไป ไป ไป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  ช่วยแม่อะฮิอะฮิ ไปช่วยแม่ซื้อผัก ไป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 ขิงผักบุ้งละขิงตามดูคะน้าผักบุ้งผักชีขิงขิงตามดูคะน้าขิงขิงละขิงขิงตามดูคะน้าขิงละผักบุ้งผักชีขิงขิงคะน้าตามดูผักบุ้งผักชีละผักชีอะฮิ แม่แม่ผมเก่งไหมครับแม่ อะฮิอะฮิ ไป ไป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 ผักบุ้งละขิงผักชีตามดูผักบุ้งคะน้าขิงผักชี ผมไม่พอไปกันต่อพวกเราไปไปขิงคะน้าผักบุ้งตามดูขิงผักบุ้งผักชีคะน้าตามดูขิงผักบุ้งละผักชี ขิงละผักชีผักชีตามดูคะน้าผักบุ้งละผักชีขิงคะน้า ขิงละผักบุ้งละผักชีตามดูตามดูผักบุ้งขิงละขิงคะน้าผักชีตามดูผักชีคะน้าผักบุ้งผักชีละคะน้าขิงขิงแม่แม่ผักมาแล้วแม่
โอเค โอเค โอเค